จนถึงสิเป็นประดู่ ยางนาหนึ่งปี โอ้ งามค่ะแถวนี้ แถวนี้ ตรงนี้ตรงนี้เสือกอยู่นะ ยายว่ามีเสือกแถวเสือกมัน นะคะต้นจากปีนึง นี่แหละ ยายสิตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหม ได้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะสะอาด <laughs> ทำเพิ่นได้ไอ้นั่นนะคะ ทำเพิ่นได้งามเนาะไปดู สวัสดีค่ะ คุณยายมาสวนป่า คุณให้คุณยายให้ลูกหลานมาเอาหญ้ากล้วยนะคะ มาเบิ่งกล้วยเครือนั่นนำว่า มาเบิ่งกล้วยนำนะคะว่าเพิ่นแก่บ่มันจะมีอยู่เครือหนึ่งนะคะแก่ เอากล้วยกำลังงามคุณยายก็เลยให้เพิ่นมาเอาหญ้านะคะพูนค่ะ โอ้โหคนอยู่ใส่คุณยายก็มาหอดค่ะ แต่นี่บ่ายสามนะคะ เพิ่นมาแต่เช้าแต่คุณยายบ่ฮู้ว่าคุณยายจ้างรายวัน <laughs> คุณยายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ข้างลุ่มบ่ค่ะ คุณยายบ่ได้เอาของลงจากรถนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายมาสวนป่าเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบเก้านะคะเนาะ สิบเก้า ตุลา เด้อค่ะ มาสวนป่าค่ะมื้อนี้ เพราะว่าคุณยายให้ลูกหลานเพิ่นมา เอาหญ้าอยู่สวนกล้วยนะคะ พู้นนะคะสวนกล้วย เดี๋ยวคุณยายพาไปเบิ่งนะคะเนาะ คุณยายบ่ได้มาเกือบเดือนนะคะพยุงคุณยาย นะคะ เอ่อมันก็สิมีเอ่อต้นยางนำเด้อค่ะต้นยางนาเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ ยายสิมาเบิ่งเพิ่นตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้กล้วย เดี๋ยวค่ะเห็นบ่ <laughs> ต้นยางคุณยาย หญ้าเพิ่นเริ่มยุบแล้วเด้อค่ะเพราะว่า เอ่อฝนก็สิเซาตกแล้วค่ะ ฝนก็สิเซาตกแล้วนะคะ มีประดูเนาะค่ะเนาะ โอ้โหงามค่ะ เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าคุณยายเฮ็ดนี่ อ่ามีประดูด้วยค่ะนี่ ดู แถวนี้มันพยุงค่ะ ประดูอย่างหน้าหน่อยนี่ โอ้แห้งแล้วค่ะ คุณยายฝนตกคุณยายมามาเลยเห็นบ่คะ นี่คือยางนา ยางนาหนึ่งปีโอ้งามค่ะแถวนี้ แถวนี้อันนี้ก็สิเป็นพยุงเนาะประดู ยางนาเนาะไป นี่ก็ประดูค่ะแถวนี้ประดู ดูค่ะ <laughs> แห้งแล้ว ไผ่ค่ะ แห้งแล้วค่ะโอ้นะคะยางนางงามค่ะ อืม ประดูก็งามเลยเลย นะ สูงเกินเทินเย็นเทนได้ เอ็นพยุงหน่อยเนาะ ยุงประดู ยางนาเตี้ยๆก็มีเลย ยายก็ทำใจได้คุณยายมาเพราะว่า คุณยายบอกว่าคุณยายสิเห็นต้นไม้สภาพใดนะคะ ดูว่าพยุงมันถึก นะคะ ดูเพิ่นสิยาวขึ้นเทินขึ้นนี่สินะคะเนาะ พยุงเพิ่นก็สิอุ้มปุ่ม <laughs> ยายบ่ได้มา เครื่องมือยายสิอยู่ในรถนะคะ สงสัยได้น้ำหลายได้ อยากเหลืองๆค่ะต้น อืมนี่แถวอย่างนี่แถวเอ่อพยุง นี่ก็สิเป็นแถวยางนานะคะสิสลับกันไปอะค่ะเนาะ โอ้ ตอนที่คุณยายมาองหันคุณยายย่างเขามาหนีบ่ได้จ้ะค่ะเพราะว่า ฝนนะคะฝน ตกหึ่มค่ะ <laughs> ประดูนะคะ มันเป็นเถินสิเป็นประดู ลายยังไงติ
บ้านมีแต่ซุ่ม
โอ้ลูกหลานลูกหลานมาเฮ็ดความสะอาดกล้วยให้นะคะเนี่ยว่า
บ้านมีแต่ซุ่มนี่ขึ้นไปหัน
<laughs>
ที่กายกายมาเฮ็ดบางหันช่วงนั้นมาเฮ็ดกับยายตามสองคนแล้วอยู่นี่เดียว
เอ้าอันนี้ก็จะปีกายแล้วเด้อค่ะ
บ่อน ซุ่มมันเพิ่มอีกไหมเว้ย บ่มีซุ่มมันบ่หัน
มีนะ
บ่มีบางมาเฮ็ดกับยายตาม
นั่นบ่
มีแต่ซุ่มนี่ยาวลงมา
อืมแต่มองมองคุณก็เฮ็ดแล้วอันค่ะ
เฮ็ดเบิดแล้ว
เออบ่เป็นหยัง ได้เท่าใดก็เท่านั้นละส่ำนี้ก็ดีละ
ไว้น้ำใส่ปุ๋ยมาใส่ที่ตรงนี้
อืม เรียบร้อยแล้วเจ้ <laughs> อันนี้มันไผน้อนี่เนาะลูกหลานทางใดเนี่ย ลูกสาวอ่ะ
ลูกแหลม ไม่ใช่ปุ๋ยกับว่างามแล้ว
หกค่ะ อันนี้เม็ดประดู่ด้านนี้เนาะ
วัดสีวัดสีซื้อได้
เอ้ย
ศูนย์
ไข่อยู่เอ่อแดดแดดบ่ไข่นั่นปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอากาศมันก็ร้อนนี่นะครึ้ม ดูต้นสักนี่เฮ็ดจั่งใดที่เกียจจะมาค้ำด้วยนี่ ต้นสักนะ มันล้ม ว่านค้ำให้นะ ดูค่ะต้นสักล้ม เฮ้ย เด้อ จ้ะนะ ใหญ่หลายล้มนะ เอิ้นน้องชายมาค้ำ ต้องมีต้องมีเสือกยึดนะ คุณยายบ่มีเสือกบ่ได้เอาเสือกมา นะคะต้นสักปีหนึ่ง นี่แหละ ได้จั่งซี้จักสิบต้นเนี่ยน่ะ อันนี้เป็น ประดู่ค่ะ นี่คือเป็นเอ่อพยุง อันนี้ไอ้บักขามมันนั่น บักขามยักษ์ค่ะ ยายมาหันก็มาเมื่อยนำต้นสักเนี่ย ต้นสักมันล้ม จึงได้หาแนวมาดันดูดินี่นะที่เจ็ดเอานี่ไปดันเงาอันนี้ไปโปะใส่ ใส่เงา ใหญ่ค่ะ นี่นะเพิ่นก็มาถางให้คุณยาย <laughs> เฮ้ยเด้อ ลูกหลานมาถางให้โอ้ของได้ค่ะนี่คุณยายคือเบิ่งคุณยายบ่กล้ามาผู้เดียวนะ คุณยายอยู่ดงกล้วย จ้างเพิ่นรายวันน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วมันหลายว่าซั่นมันหลายตัวสามร้อย เด้อค่ะ นี่นี่พยุงค่ะคุณยายต้องมาตัดให้เพิ่นนะคะเนี่ย ยายเอากรรไกรมาอยู่เด้อค่ะต้นมันก็ใหญ่อยู่ แต่คันเฮาบ่ค้ำมันก็สิล้มก่อน เอ่อตึงเนาะก่อนแก่เนาะ ยอก็หลายหลาย เออนี่ค่ะ ต้นพยุงคุณยายก็สิ ตัดให้เพิ่นคุณยายเบิ่งในคลิปเพิ่นว่าให้ตัดจ้ำๆ นี่ค่ะ ตัดจำๆเลย นี่ค่ะ บ่จำไปได้ดอก ต้องเอาจำๆ ก็สิงาม ค่ะ นี่คือน่าสิออกนะคะเนาะ บ่ฮู้ว่ากรรไกรคุณยายสิได้ส่ำใด โอ้ได้ค่ะได้ ต้องจำจำมันสิว่าซั่นนะ นี่ค่ะ นะ นะไปยุ่งคุณยาย สวยอะสวยไหมคะ แค่นี้พอเนาะค่ะเนาะเอาไว้แค่สาม สามงามนี่พอ หลายคนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวคุณยายสิจัดการนะคะ จัดการให้เพิ่น เหลือแค่สามงาพอไปละ อันนี้พอเนาะค่ะ อืม นะคะ อึมครึมเพิ่นนะคะเนาะ ลูกสาวก็เมื่อยอยู่ซั่นนะเมื่อยว่าซั่นนะ นี่ประดูด้วยค่ะ ประดูส่วนมากคุณยายก็สิบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเลย อืมเพิ่นก็สิยาวของเพิ่นอดลาดเพิ่นเลยเด้อประดูแต่อันนี้คือทรง แล้วคือพยุงซั่นเนาะ นี่ค่ะ ประดูนะคะต้นนี้ ตัวดูใหญ่ด้วยค่ะ โอ้สะอาดนะคะ สะอาด <laughs> พยุงต้นนี้ด้วยค่ะเบิ่งเด้อ แทบสิบ่เห็นพยุงเลยค่ะเดี๋ยวคุณยายจัดการ นี่ค่ะคุณยายซอยเลยล่ะ อ่ะ สุดยอดนะคุณยายตุ้ม เรียบร้อยแล้วค่ะไม่เห็นต้นละ <laughs> อ่า ใหญ่แล้ววันนี้ค่ะ หาซอยเพิ่นไปเรื่อยๆยางนาต้นนี้นะคะ คุณยายสิซอยเหลือเพิ่น เด้อ หกคัก แทบสิบ่เห็นยางนาเลยเด้อค่ะ ต้นไม้หูตัดแล้วแล้วค่ะเด้อ งามบ่บาดนี้ <laughs> ยายตัดออกกิ่งหนึ่งนำ ตกแต่งให้เพิ่นนำค่ะเฮ็ดได้เท่านี้หุ่มคักค่ะ แต่ไม่ได้ลาบเพิ่นหุ่มนำนะคะนะคะ งามค่ะงาม <laughs> เดี๋ยวต้นนี้ค่ะอีกต้นหนึ่ง ต้นไม้พัดขนาดนี้ค่ะ นะ หกคัก เดี๋ยว ยายสิซอยเพิ่นแล้วละค่ะนี่นะ <laughs> นะเออ เอาเครื่องไม้เอาให้เพิ่นแล้วก็เอาหญ้าแล้วก็ตัดกิ่งให้เพิ่นหน่อยหนึ่งค่ะ ตัดบ่จำได้ค่ะกิ่ง ต้องตัดจำจำ เป็นเชื้อรานะคะ เพิ่นขึ้นใหม่นะคะว่า สมหัวยายแล้วค่ะ ว่า นี่ก็นอนหลายหลาย ว่ กล้วยหลายเด้อค่ะ ยายต้องมาแจกจ่ายเพิ่นเด้อ หลานก็เฮ็ดดีเด้อค่ะ นะ มันหกแห้งอยู่ค่ะเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ขอบคุณเพิ่นล่ะ ยายต้องมาตัด ตัดจั่งซี้ <laughs> ตัดยอดยอดหน่อเพิ่นนะคะนะ นะ ตัดอีก แห้งยายก็เริ่มหมดแล้ว แรงเริ่มหมดแล้ว โอ้หกคักเลยค่ะหลานน้อยเฮ็ดให้คุณยายก็กล้ามาผู้เดียวละค่ะเพราะคุณยายเห็นงู <laughs> เห็นงูก็เลยย้านไปเลย ซ่อนนอนะคะนะ นี่ด้วยค่ะ ยางนาคุณยาย นะคะ เดี๋ยวค่ะ ไม้ เพื่อไม้พันธุ์เพิ่นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ <laughs> เห็นไหม แล้ว ต้องซอยเพิ่นสิล่ะค่ะ ยางนาอีกต้นหนึ่งนี่ น้องเพิ่น ได้จนเมื่อยอะไรนี่ค่ะมาดู เดี๋ยวค่ะ ยายจะ ซอยงีเพิ่น พี่เพิ่นว่า สา ซอยงีสัญญา ดู ดูค่ะ ยางนาด้วย ต้องตัดซอยเพิ่น เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะสะอาด <laughs> โอ้ได้หลายต้นแล้วค่ะมื้อนี้ ได้ได้หลายต้น ต้นสะอาดได้หลายต้นแล้ว มีต้นมะขามยักษ์ด้วยค่ะนี่ ดู เป็นพันธุ์เลยขามยักษ์ด้วยค่ะ อันยายบ่ซอยคิดว่าเพิ่นสิรอดขามยักษ์ อืมพันธุ์ เพื่อพันธุ์เพิ่นนะคะนะ มีต้นมะขามยักษ์ โอ้ยนี่แหละค่ะ อืม อืมนี่แหละค่ะ ขามยักษ์คุณยายมีเก้าต้น ตอนนี้เพิ่นก็สิเหลืออยู่ สามสี่ต้นนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งเพิ่นเพิ่นถูกตัด <laughs> อ้าวเห็นไหมคะ สถานการณ์คือเรามองคุณก็จะมีต้นยางต้นประดูด้วยค่ะ สักพร้อมค่ะ พุทธสักเพิ่นคือแต่คุณยายบ่ไปแล้วคุณยาย รู้สึกแห้งสุดโอ้ยยังนะหมดปัญญาแล้วเด้อค่ะคุณยายหมดปัญญาแล้ว คุณยายเมื่อยแล้ว ยังมาหุ่มไปเลย ยัง คุณยายเมื่อย นะ มีพยุง ยายก็บ่ไหวละ <laughs> ยายก็สิกลับแล้ว ลูกหลานก็เมื่อยเพราะลูกเพราะหลาน เดี๋ยวอีกโซนหนึ่งกันนะคะ เกรงใจค่ะนี่ดูค่ะหกหก ยายก็สิตัดไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อต้นสองต้น มื้อนี้ก็ได้เกือบสิบอยู่เลยค่ะ นะ พยุงเพิ่งงาหลาย เดือน ใช้รถ เพิ่นสิใส่ปุ๋ยให้นำนะคะ ว่าให้ตัดตัดชิดๆกับลำต้น ลายก็สิงามพร้อมค่ะเพิ่นดุนออกมา นี่พยุงเด้อค่ะ ใหญ่ค่ะ โอ้งาม อืม บ่ อืม คนดูแลสวนก็เมาแล้วค่ะ ก็เลย <laughs> ขี่ต้นไม้ใหญ่ละ <laughs> โอ้ยขสันหัวแห้ง สร้างไงคุณยาย สร้างไงคุณยายลิดซึม งามบ่พอแล้วนะคะเนาะ พอแล้วงามแล้วค่ะบัดนี้ เนาะค่ะเนาะ ยายสิกลับแล้วค่ะบัดนี้ ดูค่ะความหก อ้ายที่ต้นต้นไม้อะค่ะเห็นไหม ดูค่ะหุ่ม หุ่มต้นยางนาเครือนะคะเครือ ยายสิเห็นได้ เอ้ยยายสิชอบแล้วล่ะค่ะ อ่าฮะสวยละ แล้วแต่ต้น ยางนาสุดนั้นมันได้เฮ็ดนะคะเหลือหลายไม่ได้เฮ็ด นะคะนะ นี่ค่ะ ต้นยางนาหกค่ะ มันก็สิงามสิล่ะค่ะ ถ้าเพิ่นได้ไอ้นั่นนะคะ ถ้าเพิ่นได้งามเนาะประดูเนาะ นะคะ ประดูเพิ่นสิเป็นตาอ่อนซ้อนนะคะ ยายสิกลับแล้วนะคะเนาะ อืม ยายเบิ่งลูกหลานมาให้เงินเพิ่นเพิ่นจะไปตลาดนัดพร้อมนะ วันนี้ก็ได้ทั้งในแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดู ยายตัดทั้งใน ยายสิกลับแล้วค่ะ ยายอยากซอยเบิดเลยนี่ อยู่บ่ได้ซอยเลยนี่ ดูดูค่ะ ตอนซ่อน ยายบ่ได้ไปสวนไม้ผลเลยค่ะ เพราะบ่ฮู้เพิ่นเป็นจั่งใด เพราะว่าคนขับรถเพิ่นเล็งคุณยายนะ กลับกลับเอาพี่น้องก็ได้ ดูค่ะ หกนะคะเนาะ
คุณยายก็สิกลับแล้วเด้อค่ะเด้อ
ยายก็บ่กล้ามาผู้เดียวแล้วค่ะเพราะว่ายายย้านงู
ยายก็ฝากเทพบุตรเทวดาพระธรณีเพิ่นช่วยเบิ่งแยง
มาพ้องูมื้อนั้นก็เลยหลาบเลยค่ะ
ต้นไม้คุณยายนะคะ
อืมดูเหงาหลาบอยู่
ก็ได้ปีหนึ่งกับหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ผู้เพิ่นมาตัดหญ้าให้เพิ่นก็จะเป็น
งามนะคะ
ดีหลาย ตัดเป็นแนวเป็นแถวให้ยาย
ยายบ่ได้มาดูแล ก็ฝาก
<laughs> ยายก็สิลุกไปเด้อค่ะเด้อ
ปู่ย่าตายาย ดูแลให้นะคะ
ฝากแม่พระธรณีเทพบุตรเทวดาเพิ่นซอยเบิ่งให้คุณยายนะคะเนาะ
เทพบุตรเทวดาดูแลต้นไม้ให้คุณยาย สวนป่า
ได้มาเถื่อเลย
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะที่เบิ่งคุณยาย
นะคะ
ติดตามคุณยายเนาะ
ฝากแม่พระธรณีเทพบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง
ให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ
ปู่ย่าตายายปู่ย่าทวด
ทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยเงินทอง
ซอยดูแลต้นไม้คุณยาย
อยากได้หยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนะคะเนาะ
ดูค่ะ ต้นซ่อน
เออ
ต้นกล้วยต้นหยัง
ต้นกล้วยยายก็งามเด้อค่ะอยู่สวนป่า
ค่ะ ไม้ผลคุณยายก็บ่ได้ไปอะค่ะ
สองร้อยสามร้อยกว่าต้นค่ะ
ยายจะกลับแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะที่ดูคุณยายร่ำรวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยายบ่ได้ไปสวนไม้ผลเลยค่ะ